สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห แก๊งตบทรัพย์เจอต่อเข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่มีข่าวแว่วๆมานะครับ ว่ามีกลุ่มคนรวมหัวกัน ร่วมมือกันหวังตบทรัพย์ ตาสีตาสาไทยบ้านทั้งหลายนะครับ หลายคนเลยนะครับที่ตกเป็นเหยื่อ เพราะความไม่รู้กฎหมาย โดยถูกผู้ที่พอจะมีความรู้ด้านกฎหมาย แต่นำมาหากินโดยไม่สุจริตนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตามข่าวที่บอกมาแบบนี้นะครับ บอกว่าผู้ที่ไปแจ้งความนั้นไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเป็นใครไปแจ้งความแทนได้ยังไงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มันจึงน่าสงสัยของคนกลุ่มนี้นะครับ ที่กำลังร่วมกันหากินโดยไม่สุจริตนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไทยบ้านบางคนที่โดนหมายเรียก ยอมเสียเงินเพื่อให้จบคดีความนะครับ ทั้งๆที่ตนเองก็ยังไม่เข้าใจ แต่ก็ยอมเสียเงินเพื่อให้เรื่องมันจบนะครับ เอฟ ซี และก็มีทนายหลายๆท่านเลยนะครับ ที่ได้เห็นหมายเรียกของกลุ่มคนเหล่านี้จากชาวเน็ตนะครับ ที่โดนข้อหาเขาบอกว่าไม่เข้าข้อกฎหมายหมิ่นประมาทเลยนะครับ เอฟ ซี และล่าสุดเพจนิกกี้ขยี้ข่าวก็ได้โพสต์ข้อความนะครับ โดยบอกว่าคนที่โดนบักเบาหวาน บักลิงกังอีเขียวฟ้องที่อีสาน ติดต่อนิกกี้หรือเลดี้ เราจะพาเดินเรื่องฟ้องกลับ และร้องตำรวจ หนึ่งห้าเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ งานนี้จะมีคนติดคุก เพราะแจ้งความเท็จแน่นอน พร้อมช่วยสุดซอยค่ะนะครับ เอฟ ซี โอ้โห ทีนี้ล่ะ เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ชาวเน็ตทั้งหลายที่ตกเป็นเครื่องมือของคนกลุ่มนี้นะครับ หรือชาวเน็ตท่านใดที่ได้รับหมายเรียกของกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับ อย่าได้ตกใจให้ตั้งสติและก็ติดต่อไปทางมาดามเลดี้หรือแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าท่านทั้งสองคนนี้ขันอาสาจะให้การช่วยเหลือสุดซอยเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็มีข่าวมาว่าไอ้คนที่ดำเนินการเรื่องนี้ไม่ใช่ทนายความนะครับ แต่แอบอ้างว่าตนเองเป็นทนายความโกหกหลอกลวงประชาชนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็มีคนไปตรวจสอบที่สภาทนายความแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่มีชื่อของบุคคลที่แอบอ้างอยู่ในขณะนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตามข่าวเขาเสนอมาแบบนี้นะครับ ความยุติธรรมก็ต้องกลับคืนมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากชาวเน็ตหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ได้รับหมายเรียกจากกลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ให้ไปรวมตัวกันกับแม่นิกกี้ขยี้ข่าว และมาดามเลดี้นะครับ จะได้ร่วมกันกำจัดภัยสังคมนะครับ เอฟ ซี คนชั่วนะครับ ก็หากินแบบคนชั่วนะครับ เอฟ ซี งานนี้ต้องมีคนติดคุกจริงๆเสียทีนะครับ หลังจากโพสต์นี้ลงก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยท่านแรกก็บอกว่า พร้อมพาออกสื่อให้ดังเลยส่งกำลังใจให้ครับสู้ๆเพื่อ เอฟ ซี ที่สุดขอให้ชนะครับผมนะครับท่านต่อมาก็บอกว่าโหนกระแสดับมั่นทีเป็นกำลังใจให้สองคนค่ะเอาให้สุดค่ะ ให้มันจบที่นอนคุกค่ะเลิศค่ะแม่ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าต้องแบบนี้สิเอาใจไปเลยที่มีของคำว่าไม่ทิ้งใครไว้กลางทางพร้อมจูงมือ ให้ไปถึงจุดหมายพร้อมกันเยี่ยมค่ะกำลังใจให้ทั้งสองคนสู้ๆนะคะนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่าอยากเห็นคู่รักนักตุ๋นออกทีวีอีกอ่ะเจ็ดหลักเท่ากับเจ็ดแสนในตำนาน <laughs> ฮ่าฮ่า จัดไปจวดๆเอาให้สุดซอยเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่นิกกี้สู้ๆปกป้องคนดีกำจัดคนชั่วสังคมจะได้น่าอยู่คนดีมีศีลธรรมเท่านั้นที่เจริญ พี่สองคนสุดยอดจริงไม่ทิ้งใครดับความมั่นพวกเขาทีค่ะนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจแม่นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับและมาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนนะครับที่ทั้งสองท่าน ร่วมมือกันช่วยเหลือชาวเน็ต เอฟ ซี ที่โดนหมายเรียกจากแก๊งตบทรัพย์ของคนกลุ่มนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน